มาแปลงทางทุกคนเลยแปลงทางมาหน้าสองคนคุ้มนี่สองคนแต่ละปีมาละสองคนเลยเลยบ่อชาวบ้านเห่าเขาอันแปลงทางนี่เขาปัน่นเป็นคุ้มหรือเป็นหัวหน้าโนย้ยทัวเลยโนย่ยโนย้ยนั้นโนย้ยนั้นโนย้ยนั้นนี่โน้ยเหาสองคนมาหนีเหตุทางไปหน้านี่แหละ 3ตอน4ตอนนี่ก็อิ่มเลยทุกคนเลยอ่ะุท้ายสบายดีสิทายที่ติดตามและชมสบายดียามเสื้เส้ายามเส้าวพนกาลงมาต่ปาแล้วก็สะได้ ออกไปนาทุกคนเลยมื่อนี้ไปแปลงทางเกี่ยวเขาเแล้วนัว่นแหละเฮาสีได้ไปแปลงทางอิสตรอรสิเสียรถปั่นไปมืออื่นเฮาสิีได้ไปแปลงทางช่อมทางช่อมไปเลยพอได้ล้มรถปั่นไปมืออื่นนะไปนากับลูกับเมยแล้ววมื่อนี้ลูกเคยได้ไปพอเดีไปหิ้ทางทกนนะู้วไปก็เปนก็นสวยแล้วนะชาวบ้านเขาก็แล้วหลายลาเลยแถวเียมบานนี่แล้วแล้วเขาสีไดเอาโง่ควายมามาเลี้ยงแต่บานไปแหละ ไปดิ <Buddy. S 2> อ่ะออกไปหน้าตอนนี้กับสายเลุกพูดเลมื้อไปแปลงท่างรถปั่นไปมืดปั่นเขาเอามาหอนหนาแล้วกั ออส่ายอ่อมเ็สเช็ดชิ้นปีนี้ทุกคนเลยเกี่ยวข้าวใหนี่หละอย่างนั้นสุดท้ายมู่เมื่อวานนี้เขาเป็น,นเกี่ยวพอดีเรียบร้อยมดเอาซีได้ไปซชอมทาง,งทุกคนเลยกอบทางแทงข้างว่ามันยังขี้ตุมอยู่แถวทางมานี่นะยันรดปั่นมาพี่ได้แหละเอากับซีได้ถมบวกถมคุม นำก็ยังไหลอยู่เลยข้นหน้าแถวนี้มุม้นมดนำเห็ดปีนี้เพราะว่าฝนหลายขนาดทุกคนปีนี้เชือสงสัยได้แต่ฟื้และหลายเขากับ่ามันมีมะไปเลยทุกคนเลยมันมันถือผักประมาณนะเขาอันเขาเ้าเตะนะถือววามันมีเป็ดมะไปเลย được tả không hèn coi còn chỉ nhanh vô tệ đây chắc 3-4 chip sọp cả đó được phải giảm ngọt quá mình sưu thua rồi giảm bốc แดวนี้ยังไปอยู่เห็นมัน,มนสืดเลยตกหนำหนำอ้าวันนี้เราก็จะได้ไปหาซ่อมทางแปลง่ทางก่อนมาพุ้นแหละอาสิบจกไปขาดไม่ถมตัวนี้แล้วทุกคนเลยถมตัวนี้เลาะไปพี่ บอ่อเลือดมันอันนั้นนะกะถมนะบอ่อเลือดเพลงแล้วก็ยาแถวๆแคบทาง,างนี่แหละเด็ดทางไปหน้าเพราะว่าได้สองคนวันนี้ตามเบิ่งนะเคยลูกเคยทางพูนทางเขาหน้าผูดทางทึ่งๆนี่แหละจะนันน่นรถปั่นตะก้ายเป็นไม้เป็นเคอร์นตัดเนาะวะ่ะนี่มาถมทาง ามาแปลงทางทุกคนเลยแปลงทางมาหน้าสองคนคุ้มนี่ชองคนแต่ละปีมันละสองคนเลยเลยบอ่อสาบานเฮ่าเขาอันแปลงทางนี่เขาปัน่นเป็นคุ้มหรือเป็นหัวหน้าโน้ยทัวรนเลยโน้ยโนยนั้นโน้ยนั้นโน้ยนั้น,นโน้ยเหาชองคนมัหน,เนีเหตุทางไปหน้านี่แลหละปายแถวนี้บัด มันเลิกพูดแลนด์ขึ้นนีรถปั่นได้จุดอะโอ้โหคูดเลย ผมแล้วแล้วก็ย,ย้ายแล้วนี้มันเพีกอยู่ ปแปลงมันและก็ไปแปลงดอนนั้นต่อหนาอพนพยุก็คือละเมิดอลไรทุกคนเลยเมื่อนี้ก็บวันที่เกาเลย ดอนนี้แหละหน,น,นักแน่จัดการแล้วจัดการตอนนี้ก็ดูเลยนะ,มมะบุกบนกันดานก็ทุกคนเอ้ดอนนี้แหละขนาดเลยอย่าหลดุดหลุดปั่นอีกแต่ตอนตีนให้ได้ดิงก็ยังอ่อนอยู่แย่เลยผลขามิจเจ้าตก cái cạnh tranh môi lần này mọi người mọi người แล้วทุกคน,นเลยไปรอผู้เลยไปไปหดหน้าพูแหละคอยแปลงไป,ไปเบลเป็ตะลุบเ,เลิกกะทมตัวเลิกไีเป็นตะลุบเลิกเปเลิกอ่ะปะเลยพอน้ำไปกินน้ำพร้อมขี่รถจักรงะไรอืมงะาล้วแล้วสิเลสไปละบอลนี่นนน เอ้ามืดผลก็มาเลยทุกคนกเลยชกชายเฮ็ดทางเะผลนี่ช่างดอดดิปวดต๊กนี่ก็ไปไม่ได้เละมันเลยเลยน,นะเฮ้ยแต่อดอนเราเชื่อวินมาป่าเหลียวทุกคนเลยนอนหอมไม่ละกันดานแห้งไปหลาะมือหายเข้าก่อนหิวเข้าเลยเมื่อยขนาดเลยกุดดินตกไม้ก็อยู รถเชื่อจุดเป๊ะะมาหาเชไปกินบ้านนี่จากไดไปเดินดมากินชุกชัยซีหมูกป่าเขามาตาบ้านทุกคนเลยลงมาตะป่าได้หมูป่าละหมู่ป่ามาหลาับแต่ไหนาหายเชื่กินก่อน

นสามตอนสตอนนี่ก็อิ่มเลยทุกคนเลยมะกาะมี่ม,ม,มะเลาะแี่บปลาไหล I <laughs> do ชอบชอบชอบพอชอบหนึงสีหมูป่าสีมักข่ามันเปไปตอยจูอะไรนะ ปีนสำราคันชมนาวโอทับมา ดาบสีหมูเซอร์โคโคครักะเกก็พี่ได้ำเกาะเนาะได้มาเกาะจะพักเลยโคะมอนี่เอ Teraz, ืเลยเือน้ำม you <laughs> ทำได้ลำามูเสือบหน้าครับมะเกะเชือบเือบลาไก่แล้วลับปิดลาบไก่เสือบมะเกะโอ้ยหอบครับะนะลาิมูเสือบมะเกอกระคับยกชุบชรบทาด বহুত <laughs> ໂອ້ຫາບລະບິໂອ້ອ່ອນຫນຶ່ງຄິນໂອ້ นี่มามามาซี่เข้าถิงมานน่เพ่นกลมูรูได้ามวได้กี่ข้าวตาซวตามหมูป่ามน

嗯。